สวัสดีค่ะชาวบลิสวันนี้มาถึงราศีสิงห์กันแล้วเนาะอีกสามเดือนหรือหกเดือนข้างหน้านะคะราศีสิงห์ในเรื่องของการงานและความรักจะเป็นยังไงเรามาลองดูกันเนาะอ่ะ เริ่มด้วยที่การงานนะจ๊ะ การงาน เหมือน เหมือนมันมีปัญหาติดขัดก่อนหน้านี้เนาะ ที่ผ่านมามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไร เข้ามานะมันเลยทำให้คุณอาจจะแบบ นิ่งๆทรงๆนะคะแต่ว่าข้างหน้ามันน่าจะดีขึ้นแหละกำลังจะดีขึ้น นะคะไพ่บอกว่ามันต้อง fighter กันหน่อยอ่ะเออมันเหมือนต้องสู้นะคะอย่านิ่ง คือช่วงก่อนคุณนิ่งมาเพราะอาจจะติดปัญหาอุปสรรคเนาะ แต่เนี่ยตรงเนี้ยก็ยังมีเรื่องปัญหาอุปสรรคอยู่นะ คือกำลังบอกว่าเหมือนมันมีกิเลสหรือเจ้ากรรมนายเวรเคราะห์กรรมของคุณ มันดึงคุณอยู่ อืม มันดึงคุณอยู่ดังนั้นคุณต้องไฟ ต้องสู้กับมัน ฝ่าฟันของมันไปให้ได้นะเออสามดาบก็ขึ้นสองใบเลยอะเดวิลสองใบอีก ดังนั้นคุณทำเรื่องไม่ดีไม่ได้เลย ถ้าทำเรื่องไม่ดีมันจะยิ่งหนักมากเพราะตอนนี้เขามาดึงคุณมาเหมือนมามาขอส่วนบุญหรือมาอยากให้คุณชดใช้อ่ะ ตอนนี้ปัญหางานเลยรุมเร้าค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็เลยบอกว่าถ้ายิ่งทำอะไรไม่ดีหรือไปข้องเกี่ยวกับงานที่ไม่ดีงานที่ไม่ถูกต้อง หรือโลภ นะจะทำให้กิเลสบังตาและคุณจะแก้ไขปัญหาไม่ได้เลยทีนี้ คุณจะดิ่งเลยแหละเออดังนั้นคุณจะต้องมีสติให้มากค่ะตรงนี้นะ เออ นะคะ ขอพรหรือไปนั่ง สงบสติอารมณ์สวดมนต์ นะคะ ขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพรักนะ พี่ว่ามันจะดีขึ้น พยายามนะอย่าทำเรื่องไม่ดีแล้วกันห่วงเพราะดูมันจะ ค่อนข้างจะมีปัญหาถ้าถ้าตรงนี้คุณหลุดไปไม่ได้นะคะ มันจะดิ่งนะพยายามนิดนึงตรงนี้แต่ถ้าคุณหลุดไปได้มันก็โอเคเพราะว่าจริงๆมันกำลังจะดีขึ้นขอให้ปรับเปลี่ยนตัวเองให้เยอะแล้วกันนะคะชาวสิงห์นะ นิดนึงเนาะสู้นิดนึงนะคะ ทุกอย่างมันมีทางออกนะ อ่ะมาดูสรุปกันนะคะองค์พ่อบอกว่าอ่ะเห็นปะถ้าคุณเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ย ทุกอย่างมันจะต้องมีการจบและเริ่มใหม่ ดังนั้นถ้าคุณจบเรื่องไม่ดี คุณจะได้เริ่มใหม่นะคะดังนั้นมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับตัวคุณ ให้ดีขึ้น นะคะ มันมีคู่แค้นเห็นปะ นางเมขลากับพระราไอ้นะพระรามสูรเนี่ยมันเป็นคู่แค้นกันเห็นปะบอกแล้วมันมีเจ้ากรรมนายเวรจริงๆนะ ที่คอยจะทำร้ายคุณอยู่นะคะดังนั้น จงมีสติให้อภัยหรือปล่อยวาง เนอะไม่คิดร้ายนะคะ มีสติให้มากนะเพราะว่าเทพพุทธคือเทพแห่ง ผู้ที่มีสติปัญญานะคะ ดังนั้น พยายามมีสตินิ่งใช้ปัญญาให้เยอะ นะคะ แล้วดาวพลูโตก็คือดาวแห่งการ เนี่ยเริ่มต้น เรื่องไม่ดีจบเรื่องใหม่จะจะมานะคะดังนั้นคุณต้องใช้พลัง control ตัวเองให้ได้แล้วจบสิ่งไม่ดีเริ่มใหม่นะคะ อืมเนี่ยควบคุมตัวเองอย่างเดียวเลยอะ ตรงเนี้ยอืมแล้วก็มีมนุษยสัมพันธ์ต่อเข้าสังคม movement นะต้องเปลี่ยนแปลงเคลื่อนย้ายเปลี่ยนจริงๆนะคะ แก้ไขมันคุณต้องลงมือนะคะพอคุณลงมือแล้วเห็นปะแสงเหนือคือออโรรา กำลังเกิดเห็นไหมก็คือเนี่ยทุกอย่างจะเปลี่ยนเนี่ย beginning องค์พ่อแสงเหนือก็คืออะไรทั้งหลายแหล่คือการเริ่มต้นใหม่ทั้งนั้นเลยนะคะดังนั้นจงเปลี่ยนซะเนาะ แล้วคติธรรมนะคะตรงนี้ก็คือช่างมันอะไรที่ ไม่ดีช่างมันเราไม่ยุ่ง ปล่อยปล่อยวางนะคะ แล้วคติธรรมของพระพุทธเจ้าคือชนะใจตนเองนั่นแหละประเสริฐที่สุดเห็นปะ ทำดีเท่านั้นไม่ต้องไปยุ่งเรื่องคนอื่นนะคะ แล้วเราจะได้ หมดบ่วงกรรมเนาะนะคะน้องๆสู้นิดนึงนะคะชาวสิงห์นะเป็นกำลังใจช่วยนะคะต่อมามาดูเรื่อง ความรักกันเนาะชาวสิงห์จะเป็นยังไงความรัก อ่าความรักก็ดูดีนะคะโดยโดยภาพรวมเนาะดูดีนะ เออ ดูความรักแฮปปี้ คู่นี่เออบางคู่เนี่ยคุณสมหวังแต่งงานเลยนะ เออ บางคู่ ทุกอย่างอุปสรรคมันหมดแล้วอะ่ะเออ นะคะ ได้เวลาที่คุณจะมีความสุขสักทีและอุปสรรคปัญหาจบลงและ เคราะห์กรรมหมดและอืม เพราะว่าบางคู่เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการเงินการงานหรือปัญหาครอบครัวเมื่อก่อนน่ะ อาจจะมีนะเออมาก่อนแต่ตอนเนี้ย จะดีขึ้นแล้ว เพราะสิ่งที่คุณทำมันมันดี อืม นะ กำลังจะชนะสำเร็จ คนโสดก็จะได้เจอเนื้อคู่และ The Wheel of Fortune มาช่วยแล้วนะคะ แต่อาจจะต้องรอนิดนึงเนาะ ใจเย็นๆ มันก็คือกำลังจะดีขึ้นนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คุ้มครองคุณช่วยเหลือคุณอยู่ เนาะ ตรงนี้ ทำดี ทุกอย่างความรักกำลังสดใสนะจ๊ะ แต่อดใจรอนิดนึง บางบางคนนะคะ แต่บางคนก็อาจสุขสมหวังไปได้เลยนะ มันมันโชคชะตาใครโชคชะตามันเนอะ แต่ดีแน่นอนเพราะว่า มันไพ่ดีซะส่วนใหญ่เลยนะคะ ดีงามนะ เป็นกำลังใจให้กับ ชาวสิงห์เนอะ เรื่องงานไม่ดีและเรื่องความรักยังพอสดใสก็ยังแฮปปี้เนอะยังโอเคนะคะ อ่ามาดูใบสรุปกันเนอะ ใบสรุปก็คือ อ่าองค์พ่อบอกว่าอะไร องค์พ่อก็รักคุณเนาะ ความรักจงความรักคือรักให้มันดี รักให้มันถูกนั่นแหละ ท่านก็รักคุณดังนั้น คุณเป็นคนดีจะได้ก็จะได้เจอคนดีนั่นเองนะจ๊ะ อืม เนี่ยอะไรใหม่ๆของคุณกำลังมาแล้วนะคะ เวลาของคุณมาถึงแล้วเนาะ อันเนี้ย New Love ความรักที่ดีมาแล้วแน่นอนเนอะ คนโสด แฮปปี้นะคะ คนลักษณะที่จะเป็นเนื้อคู่คุณน่าจะเป็นคนที่ร่าเริงอารมณ์ดี ยิ้ม น่ารักอ่อนหวาน มีน้ำใจมีเมตตา อันเนี้ยดูแล้วนะ เออ น่ารักอ่อนหวานน่ะ น่าจะเป็นแบบนั้น ผู้ชายอารมณ์ดีเนอะ เออ เป็นชาว พฤษภหรือเกิดวันอังคาร เป็นคนเกิดราศีเออเป็นคนเกิดปีละกานะคะ ปีไก่เนาะ ประมาณนี้ แล้วคติธรรมของพระพุทธเจ้าคือ อย่ารำพึงถึงความหลัง อย่ามัวหวังถึงอนาคต ก็คือทำวันนี้ให้ดีที่สุด ไอ้ความวะไอ้ความหลังอะไรปล่อยทิ้งมันไปนะคะ อะไรที่ไม่ดีทิ้งมันไป อนาคตยังไม่ถึง ไม่ต้องเครียด ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะจ๊ะ ฝากด้วยเนอะชาวราศีสิงห์ลองไปปฏิบัติดูนะจ๊ะ หวังว่าความรักและการงานจะสุขสมหวังทุกอย่างจ้า ฝากกดติดตามและฝากกดแชร์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ